กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 20 ครับ สวยๆงามๆยามเย็นๆเลยครับ 200 บาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บูชา 2 องค์ 300 บาทครับ บางบางเบาเบายามเย็นเย็นครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆเลยครับ 200 บาทครับ รายการที่ 2 ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ มันมันเลยครับ รายการที่ 3 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันมันนุ่มนุ่มแก่งแก่งเลยครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่ 4 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 5 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะแก่ทองครับ รายการที่ 6 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นแน่นแก่งแก่งเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่ 7ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่ด้วยครับ แวววับจับตาครับ เนื้อว่านเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 8ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 19ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จเก่าครับไม่ทราบที่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ 10ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆแน่นๆเลยครับมองแล้วสบายตาครับ200 บาทก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 11ครับ เป็นพระวัดปากน้ำครับ ด้านหลังครับจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อนวลนวลเลยครับนุ่มๆเลยครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับ รายการที่ 12ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อแน่นๆแก่งๆมันๆเลยครับ สมเด็จเกศชัยโยพิมพ์7ชั้นอกล่องหูบายสีครับ รายการที่ 13ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมเด็ดทุกองค์ครับ200 บาทครับ บางบางเบาเบายามเย็นเย็นครับ รายการที่14ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ น่าจะลงรักเก่าครับ รายการที่15ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ สวยงามโดนใจเลยครับมันแก่งๆเลยครับ รายการที่16ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ รายการที่17ครับ เป็นพระอู่ทอง อู่ทองออกศึกครับ ด้านหลังน่าจะเป็นเจดีย์ครับ เนื้อดินเก่าครับเนื้อดินมันๆเลยครับ รายการที่18ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ ด้านหลังปีๆเลยครับ รายการที่19ครับเป็นพระสมเด็จครับเนื้อเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ เก่าเก่าแก่งแก่งแตกลายงาเลยครับสวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆกับดำเลยครับ รายการที่21ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันมันหล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่ 22 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ลงรักเก่าครับ สวยสวยคมคมเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ200 บาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ 23 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 24 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ด้านหลัง ปั๊มรูปเจดีย์ครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่น มันมันเลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ รายการที่ 25 ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่ครับ สวยสวย เก่าเก่ามันมันเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่ 26 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ เนื้อแน่นแน่นแก่งแก่งเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยสวยเก่าเก่าโดนโดนใจเลยครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ นวลนวลนุ่มนุ่มเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มครับ รายการที่ 29 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ 200 บาทจัดไปได้เลย รายการที่ 30 ครับ เนื้อออกทองคำเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อทองสุกปังเลยครับ เหลืองเหลืองเลยครับ 200 บาทครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่ 31 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นแน่นแก่งแก่งเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่ 32 ครับ เนื้อมันๆเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ นวลนวลนุ่มนุ่มแก่งแก่งมันมันเลยครับ รายการที่ 33 ครับ สวยสวยคมคมเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่ 34 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมลงรักเก่าครับ รักแดงแดงเก่าเก่าล่อนล่อนเลยครับ รายการที่ 35 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะแก่ทองครับ สวยสวยคมคมเก่าเก่าเลยครับ รายการที่ 36 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์สังคติครับ เก่าไม่เก่าครับ มันมันแก่งแก่งแตกลายงาเลยครับ รายการที่ 37 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เนื้อแก่งแก่งเลยครับ มันมันเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับ รายการที่ 38 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆครับ รายการที่ 39 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อทองคำครับ เนื้อทองคำหรือเปล่าครับ มีคราบน้ำทองเลยครับ 200 บาทก็เสียวได้ครับ รายการที่ 40 ครับ เป็นพระร่วงครับ เนื้อดินเก่าครับ เนื้อดินมันๆเก่าๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่ 41 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมเด็ดทุกองค์ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับ ที่ 080-953-6529 ครับ ขอบคุณครับ